สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะในช่อง YouTube ทุกคนค่ะ เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวนะคะ ก่อนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างนะคะ นะคะ มาดูนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ควรไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ที่จะไปฉีดฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน ประจำโรคก่อนนะคะ ว่าสามารถที่จะรับวัคซีนได้หรือเปล่านะคะ ข้อที่สองค่ะ สำคัญเช่นกันค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนให้ครบ นอนให้เต็มอิ่มนะคะ สามค่ะ หากเจ็บป่วยนะคะ มีไข้ไม่สบายนะคะ ก็ให้เลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อนนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่ดื่มกาแฟบ่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณดื่มกาแฟทุกวันอยู่แล้วก็อยากจะให้งดไปก่อนนะคะ ก่อนวันฉีดนะคะ หนึ่งวันค่ะ ห้านะคะ รับประทานอาหารนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ หากมียานะคะ รักษาโรคประจำตัวเนี่ย ก็ให้รับประทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเนาะ หกค่ะ ถ้าใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะ หรือยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ย กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ณ จุดลงทะเบียนก่อนนะคะ ว่าเรามีการทานยาอยู่นะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาตามหลังมานะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ โควิด สิบเก้า แล้วนะคะ จะต้องห่างจากการฉีดวัคซีนอื่นๆนะคะ สี่ สัปดาห์นะคะ หรือ หนึ่ง เดือนค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ อย่างกรณีนะคะ คุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์นะคะ อายุครรภ์อย่างน้อย สิบสอง สัปดาห์นะคะ หรือว่า สาม เดือนนะคะ กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ และ และก็โรงพยาบาลนะคะว่าคุณแม่จะของดการฉีดวัคซีนก่อนนะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ เข็มแรกนะคะ ก็อยากจะให้เตรียมตัวก่อนนะคะ จะได้รับวัคซีนที่เต็มคุณภาพนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสะใภ้อีสานค่ะ สวัสดีค่ะ